คลั่งรักหนักพร้อมแต่งเศรษฐีรักเก่าอ้ำ พีค ภัทรศยาออร่าว่าที่เจ้าสาว ลุ้นซีน ไฮโซต๊อดคุกเข่าขอแต่ง พร้อมต้องอยู่ห่างไกลกันแบบคนละซีกโลกเลยทำให้ต่อมความคิดถึงทำงานหนักเป็นพิเศษค่ะสำหรับคู่รักอารมณ์ดีอย่างพีค ภัทรศยา เครือสุวรรณศิริและต๊อดศินะอุ่นทรพันธ์ค่ะ เมื่อล่าสุดนั้นบนอินสตาแกรมของพีค ภัทรศยาของฝ่ายหญิงนั้น ได้มีการแชร์ภาพโมเมนต์คลั่งรัก ซึ่งเจ้าตัวได้ capture ไว้ในตอนที่กำลังวิดีโอคอลคุยกับหวานใจรูปหล่อ ซึ่งเผยให้เห็นอีกโหมดความมุ้งมิ้งระยะประชิดจากต๊อดศินะ ที่ไม่ค่อยจะได้มีโอกาสเห็นกันบ่อยครั้ง พร้อมกันนั้นพีคยังบอกเล่ารายละเอียดคร่าวๆของสถานการณ์ดังกล่าวผ่านทางแคปชั่นใต้ภาพ เพื่อเป็นการยกระดับความฟินให้กับแฟนๆอีกด้วยซึ่งพีคนั้นได้เปิดใจการสานฝันอยากมีเพลงเป็นของตัวเอง พร้อมบอกว่าในตอนนี้รักลงล็อก หากสานฝันเรื่องการเป็นนักร้องแล้วก็พร้อมแต่งงานกับแฟนหนุ่ม ส่วนฝันที่2ที่พีคจะก้าวต่อไปก็คือ อยากแต่งงาน อยากเป็นภรรยาที่ดีของสามี อยากมีลูก มีครอบครัว แต่ในตอนนี้ขอทำฝันกันเป็นนักร้องให้ได้เต็มตัวก่อน เพราะฝันนี้กว่าจะได้ยากพอสมควร แต่อยากทำให้เต็มที่แล้วหลังจากนั้นฝันนี้สำเร็จพีคก็พร้อมที่จะมีครอบครัวแล้วล่ะค่ะ ยังไงก็รอก่อน